ดราม่าปลาหมึกไข่ สาว TikTok ขอซื้อปลาหมึกไข่ไม้เดียวราคา 15 บาท เจอแม่ค้าปฏิเสธไม่ขายต้องซื้อสองไม้ขึ้นไป โซเชียลวิจารณ์ยับ เมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2567 มีรายงานจากผู้สื่อข่าวว่าเกิดประเด็นดราม่าร้อนแรงในโลกออนไลน์ หลังจากสมาชิก TikTok ที่ใช้ชื่ออินไทยละทิลี่ ได้โพสต์คลิปวิดีโอขณะที่เธอกำลังไปซื้อปลาหมึกไข่ย่างจากแม่ค้าคนหนึ่ง แต่เจอประสบการณ์ที่ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางในหมู่ชาวเน็ต เหตุการณ์นี้เริ่มต้นขึ้นเมื่อสาวผู้ใช้ TikTok ต้องการซื้อปลาหมึกไข่เพียงหนึ่งไม้ ราคาไม้ละ 15 บาท โดยเธอหวังว่าจะสามารถจิ้มน้ำจิ้มและลองชิมดูสักครั้ง เนื่องจากเธอไม่เคยกินมาก่อน แต่แม่ค้ากลับปฏิเสธการขายเพียงไม้เดียว โดยอธิบายว่า ไม้เดียวไม่ย่างนะคะ เพราะต้องย่างใหม่ ที่เขาขายเป็น7ไม้ แต่ถ้าซื้อ2ไม้ขึ้นไปก็ขายได้ ทำให้เจ้าของคลิปจำเป็นต้องซื้อตามเงื่อนไขของแม่ค้า และยอมจ่ายเงิน 30 บาท เพื่อซื้อปลาหมึก2ไม้แทน แม้ว่าเธอจะตั้งใจซื้อเพียงไม้เดียวในตอนแรกก็ตาม ภายหลังจากโพสต์คลิปวิดีโอนี้ลงใน TikTok เรื่องราวก็กลายเป็นไวรัลอย่างรวดเร็ว ด้วยยอดผู้เข้าชมคลิปกว่า 7.1 ล้านครั้งในระยะเวลาอันสั้น พร้อมกับมีความคิดเห็นหลากหลายที่สะท้อนมุมมองทั้งสองด้าน ทั้งฝ่ายที่เห็นใจลูกค้าและฝ่ายที่เข้าใจเหตุผลของแม่ค้า ในส่วนของความคิดเห็นจากชาวเน็ต พบว่ามีการแบ่งปันมุมมองที่หลากหลาย หลายคนเห็นใจฝ่ายลูกค้า โดยวิจารณ์ว่าแม่ค้าน่าจะยืดหยุ่นและเข้าใจลูกค้าบ้าง เช่นความคิดเห็นหนึ่งกล่าวว่า แม่ค้าวีนาเลยคะ แค่ขายไม้เดียวให้ลูกค้าลองก็คงไม่เป็นไร อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า เข้าใจว่าต้องมีค่าใช้จ่ายอื่นๆ แต่พูดให้สุภาพกว่านี้หน่อยก็น่าจะดี ในทางกลับกัน ก็มีชาวเน็ตบางส่วนที่แสดงความเข้าใจถึงมุมมองของแม่ค้า โดยชี้ให้เห็นว่าการขายเพียงไม้เดียวอาจไม่คุ้มค่า เนื่องจากต้นทุนที่เกิดขึ้น เช่นค่าน้ำจิ้ม ค่าถ่านย่าง ค่าถุงใส่ อาจทำให้กำไรจากการขายไม้เดียวนั้น ไม่เพียงพอสำหรับค่าใช้จ่ายเหล่านี้ คอมเมนต์หนึ่งกล่าวว่า แม่ค้าคงต้องคำนึงถึงต้นทุนด้วย ไหนจะค่าถ่าน ค่าถุง ค่าน้ำจิ้ม คงไม่คุ้มที่จะขายเพียงไม้เดียว อีกคอมเมนต์หนึ่งเสริมว่า แม่ค้าอาจไม่คุ้มจริงๆ ถ้าต้องย่างใหม่เพื่อขายแค่ไม้เดียว เข้าใจทั้งสองฝ่าย ประเด็นดราม่านี้ไม่ได้อยู่ที่ราคาของสินค้าหรือจำนวนปลาหมึกไข่ที่ขายเท่านั้น แต่ยังเกี่ยวข้องกับวิธีการปฏิบัติต่อลูกค้าและความคาดหวังของผู้ซื้อและผู้ขายในตลาด การที่แม่ค้าไม่ยอมขายไม้เดียวนั้น อาจเป็นเหตุผลด้านการบริหารจัดการต้นทุน แต่ในมุมของลูกค้า การที่ไม่สามารถซื้อสินค้าจำนวนที่ต้องการได้กลับสร้างความไม่พอใจ โดยเฉพาะกับผู้ที่อยากลองสินค้าชนิดใหม่ในปริมาณน้อยๆ เพื่อทดสอบรสชาติ ในกรณีนี้ เจ้าของคลิปอินไทยละทิลี่ได้กล่าวเพิ่มเติมในโพสต์ว่า ไม่รู้จริงๆว่าต้องซื้อสองไม้ขึ้นไป เพียงแค่ต้องการลองกินปลาหมึกไข่ เพราะไม่เคยกินมาก่อน นี่เป็นครั้งแรกที่ลองกิน และเกรงว่าจะกินไม่หมดเนื่องจากแฟนของเธอไม่กินปลาหมึก เธอจึงไม่ต้องการซื้อปริมาณมาก แต่เมื่อได้ลองแล้วก็พบว่าปลาหมึกไข่ที่ซื้อมานั้นอร่อย และเธอก็ไม่ได้ติดใจเรื่องแม่ค้าแต่อย่างใด เพียงแค่อยากบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเท่านั้น คลิปวิดีโอของอินไทยละทิลี่ไม่เพียงแต่ดึงดูดความสนใจด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างเธอกับแม่ค้าเท่านั้น แต่ยังสร้างกระแสวิจารณ์ในวงกว้างที่เกี่ยวกับพฤติกรรมของแม่ค้ารายนี้ ในยุคที่โซเชียลมีเดียมีบทบาทอย่างมากในการเผยแพร่ข่าวสาร ผู้บริโภคสามารถแชร์ประสบการณ์ได้อย่างรวดเร็ว และเรื่องราวที่ดูเหมือนจะเป็นเหตุการณ์เล็กน้อยในชีวิตประจำวัน ก็สามารถกลายเป็นไวรัลและกระตุ้นการสนทนาในสังคมออนไลน์ได้ ประเด็นนี้ยังสะท้อนถึงความสำคัญของการบริการลูกค้าในธุรกิจขนาดเล็ก ซึ่งการสื่อสารที่ชัดเจน และสุภาพเป็นสิ่งสำคัญ หากแม่ค้าสามารถอธิบายเงื่อนไขการขายให้เข้าใจได้ง่าย และไม่ทำให้ลูกค้ารู้สึกอึดอัด อาจทำให้เหตุการณ์นี้ไม่บานปลายจนกลายเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์ แม้จะมีความคิดเห็นที่หลากหลาย แต่หลายคนก็เห็นใจทั้งสองฝ่าย โดยบางคนแนะนำว่าแม่ค้าน่าจะพูดเชิญชวนให้ลูกค้าซื้อสองไม้โดยท่าทีที่น่ารักกว่านี้ เช่นพี่คะ ซื้อสักสองไม้สิคะ อร่อยนะ เพื่อให้ลูกค้ารู้สึกสบายใจและเข้าใจเงื่อนไขการขายมากขึ้น ในขณะที่อีกฝ่ายแนะนำว่า ถ้าเป็นลูกค้าเองก็คงจะซื้อสองไม้เพื่อเกรงใจแม่ค้า และเพื่อให้คุ้มกับการจ่ายเงินมากขึ้น